บวกกันอีกแล้วเหรอ ขอแจมด้วยคนดิ ตีรัวๆ ตีโคตรรัว ขบไปหวันไปหนึ่ง ฮายา ดันป้อมเพลินเลยนะ ดันป้อมเพลิน ดันป้อมเพลินเหรอ อ๋อ สุดครับบอกเลยไล่สุดตัวเนี้ย ไล่สุดแล้วหยุดที่บอเอ้ย สวยสวย เดี๋ยวกลับไปเติมเลือด รอครับ รอดัก รอขาดครับ เขาน่าจะไม่เห็นผมนะ บอกแล้วไงว่าไม่เห็น ไม่เห็นจริงด้วย ไม่เห็นจริงด้วย โอ้โห อันติทันว่ะ รอดไป เกือบครับ เกือบตาย เดี๋ยวเราเอาป้อมบนเลยนะ แต่เขากลับ ไม่กลับ เอ้า เอ้า มายังไงเนี่ย ตัวนี้มันมายังไงเนี่ย ปาดไปสอง
ลืมไปเลย
ไม่กลับบ้าน เอ้ย ตัวอะไรมาวะ กบ กบ กบก็ทุบหัวยู่ไปดิ ทุบหัวยู่ไปดิ แตกไปสาม เอาแดง เอาแดงดีกว่าเพื่อน แฟนติโน่ฟิกไปเอาเลยวะ ใจเย็น ใจเย็น คิวเลน คิวเลนครับ คิวเลน คิวเลนไปไหน รอด้วย ไปไม่รอ กดอันติย้ำๆเลยไง ใครคือผู้โชคดี ใครคือผู้โชคดี นายอย่างนั้นเหรอกิกกี้ ตายไปอีกสองตัว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปเคลียร์คลิปล่างก่อนนะ รอด้วย ดันป้อมล่างสักหน่อย จะได้ล่างนะครับ มีตัวมากัน ฮายาหายไปไหนวะ ฮายา ไม่อยู่แล้วเราขโมยบัฟฟ้าดีกว่าครับ บัฟฟ้า โอ้โห เปิดแมปบ่ะ ไม่เป็นไร อยู่กับยีน่าได้อยู่ครับ ขโมยบัฟ ขอบัฟนะ ขอบัฟนะ เอ้ย มาว่ะ เอ้า คิวเลนหิวบัฟ นายหิวบัฟอย่างนั้นเหรอ มาอีกตัวดิ ผมฟิกไปละ บ่อยเลย ฮายา เห็นฮายาไหมทุกคน เห็นฮายาไหมครับ เคลียร์คลิปเพลินเหรอ ไม่ได้ดูแมปเหรอ เคลียร์คลิปเพลินจัด ไม่ยอมกลับ ไม่ยอมกลับใช่ไหม ได้ <laughs> ไม่ยอมกลับ ไม่ยอมกลับ โอ้โห ว่าแล้วต้องสับผิดแม่งเอ้ยมือผมเป็นเร็วด้วยดิ ไม่มีใครเห็นใช่ไหมไม่มีใครเห็นแปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ <laughs> ไปไหนนายทำให้เราขายหน้า เราไม่ปล่อยนายไว้แน่ ต้อนครับต้อนต้อน โดนแล้วคราวเนี้ย โอ้โหสวย ทุบปิดหน้า ฮายาไม่เข็ดว่ะท่านผู้ชม ฮายาไม่จบกับเราไอ้ซิปไป ลุย โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องจริง 3 ทีเท่านั้น ไปกลางต่อเลยเพื่อนกลางต่อกลางต่อ บวกไม่รอเหรอ รอฉันด้วย รอฉันด้วย กบกบ กบไปไหน กบไปไหน ฮายาเตะบอกดอกไปไหน <laughs> ดอกไปหวันดิครับ โอเคน่าจะจบแล้วนะ เหมือนน่าจะได้แล้วนะครับ ตายไป4แล้ว เอ็นเลยเพื่อน เอ็นเลย จบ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  ซิปดูด สวย โอ้โห กดลงโทษที กดผิด เดี๋ยวตามไปแล้วกัน รถไฟขบวนนรก ตามไปแล้ว สวยงาม โอเคครับ น่าจะจบนะครับ โอเค เพื่อนๆอย่าลืมไปรับ skin ซานิสตรุษจีน skin ฟรีนะครับ login ตอนนี้รับได้เลยนะ แล้วคนที่เพิ่งมาดูหรือคนที่ดูมานานแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าเกมเพื่อรับ skin นะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ